ต้องแต่มืออย่างเดียวเลย
อึ๊บโอ้ระวังระวังระวังครับ อันนี้คือท่อซีเมนต์นะฮะ ใส่เรือนะครับจะไปวางที่กลางทะเลนะฮะ
เออเรียกแล้วทิ้งมาเลย
วันนี้จะมีพิธีนะครับ เห็นว่านายอำเภอจะมานะครับ
เอาแกแล้วซิ่งมาอีก
เป็นการวางทุ่นวางซั้ง ให้ปลามาอยู่อาศัยนะครับ ในทะเลนะฮะ
ใครนอนเรืออย่ายกเล่นนะลูกเนี่ย
บริเวณ
ค่อยซ้ำหมดเลย
บางเบิดนะครับบางสะพาน
อย่าได้ยกเล่นนะเนี่ย
แล้วก็เราต่อประทิวครับตรงบริเวณเขาเบิดด้านนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นสะพานปลานะครับ
เออเอาไว้กันนั้นแหละได้ ได้แล้วได้แล้ว
ตอนนี้เขาก็จะเอา ท่อนะครับ
ได้แล้วลีได้แล้วพอ
เป็นท่อ ซึ่งเอาไปจมไว้ใน ถ่วงไว้ในใต้ ท้องทะเลนะครับแต่เป็นทะเลไม่ลึกนะครับ ประมาณสัก ห้าเมตรถึงสิบเมตรนะครับช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ
เอา
ก็แล้วแต่นะครับนี่ครับ ตัวนี้เขาจะไปถ่วง แล้วก็จะมีไม้ไผ่อีกอันนึงครับ ซึ่งทำเป็น ปะการังเทียมแล้วก็เป็นป่า เทียมนะครับ เพื่อให้ปลาเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ ไปหลบภัยหลบอะไรได้นะครับ หลบปลาใหญ่ได้ในท่อพวกนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นท่อ เอ่อท่อน้ำธรรมดานี่ครับ ดัดแปลงนะครับ เอามาทำเป็นซั้งหรือว่าทำที่ให้ให้ปลาอยู่อาศัยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเอาลงเรือนะครับ
พอเลยได้กว่าลูก
ยันนั้นไปก่อนแล้วเลย
เอาอย่างนั้นก่อนหนึ่ง ช่วยเอานู่นมาเออ ระวังมือด้วยนะ ระวังมือด้วย
เอานั้นแล้วก็ได้
ปัจเจ้าปัจเจ้าปัจเจ้าได้ปัจเจ้า เออระวังมือด้วยทำอะไรระวังมือด้วยเอา เอาลองลองกดดีเอา ว่าเตะเลยพอเลย ลองเนี้ย อะไรลองวางเนี่ยอะไรลองวางแล้ว เออที่มึงยืนนั่นแหละพอทีเนี้ย พอ พอพอ พอแล้วได้แล้วลองแล้ว
ได้ไปทิ้ง เอาไปทิ้งไม่ต้องได้ได้เอาไปทิ้งก็ได้นี่นะเอาล้อไปทิ้งให้เขาก่อน เอาจุดทิ้งกับพอเดียวได้ไหมเนี่ย แล้วเพชรมาไหม
เออเลยก็ไปได้ปลอดนึงเอาไปทิ้งไอ้นั้นยังเดียวไม่ไป
ได้เลย
เฮ้ยอย่าโดนนะมันมันอย่าโดน
ไป
จะมันร้องไม่ได้ยังแล้วอะ
ถ้าเราเดี๋ยวตึ้งได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเพลงแค่นี้ไม่ได้แล้ว แต่โดนด่ามกันเลยมึงเอ้ย
เอาเอาเอาไปไป
ได้เลยใครได้เลยก็โน้มเราแล้วนะ
ว่านั้นถึงสั่งเลย
อ่ะ
ล้อผัวเลย
ทิ้งล้อไป
เฮ้ยเชื่อได้หนูลองตั้งว่า ลองเป็นแมวเลย เดี๋ยวจะมีลมมีอะไร เอาบอลเครื่องมาทำงานนะ
ทำงานหน่อยไม่ไม่ถึงยี่สิบ
ไปไป
ไม่ถึงยี่สิบ
ดังใช่เหรอ ดังใช่เหรอ
เฮ้ยเกียร์ถอย
เออไม่ดัง ดัง
มัน
ไปลงแล้วเหรอ มันน่ะกินยา
เฮ้ยเฮ้ย ยกบังนู้นมาไว้บังนี้ดูมั้ย
ใครควายนู้นเล่า
ไป แบกมาไว้ฝั่งนี้ลูกหนึ่ง
ไปยืนฝ่ายนี้บ้างเลย
โอ้มันหนักอะไรนี่
หนักกระดอ
อะไร
อะไรดอใหญ่
อะไรเท่าไรล่ะ
อะไรดอใหญ่เลยอ่ะ
หนักดาเลยว่ะ ดาเลยนะ ไม่จะพ้นไปแล้วนะ
แต่ว่าแกงบังนู้นนั่นไงก็แกงบังนู้น
เฮ้ยเอาไปลงมันก็ได้ไหม เอาไปลงที่ถังนั่นแหละไม่รักก็ว่า
เฮ้ยไม่เอาไหม
ฮะ
ไม่เอาไหม
เอาไปลงแค่ถังสักสิบลูกตุ๊บตุ๊บตุ๊บไป
ไม่มีรักอ่ะ
ที่ถังนู้นน่ะถังนู้นอ่ะโยนตุ้มตุ้มตุ้มไปเลย
เฮ้ยเม็ดพักไอ้นั้นมาไว้บังนี้ลุงนะ ไอ้ เบ็ดไอ้เบ็ดทางนี้เอาไว้ไอ้อันนี้เอาไว้นี่นะ
มันไหลไหลวะเนี่ย เอาไป มันไหลไหลเหรอ
พักก็ได้นี่ยกมาก็ได้นี่สิฮะก็นะ
มันอะไร
แต่ว่ามันมีเบ็ดนะ
เฮ้ย มันไหลไหล
ไปไอ้เมาไม่ต้องไปทำงานแค่คนสองคนพอไม่มือกันนี่ ไอ้คนเดียวก็พอ เรียบเลยเว้ย ได้ปลาเพียบปลาแบบนี้นะ เฮ้ย
และนี่ก็คือ ไม้ไผ่นะครับ ซึ่งเป็นต้นนะ ตัดมันทั้งต้นเลยครับลิดเอากิ่งออกไปนะครับ แล้วก็จะเหลือแต่เฉพาะต้นมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าซังนะครับ นี่ครับซูมให้ดูครับ มันจะเป็น ที่สำหรับลอยอยู่เหนือน้ำนะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็น ทุ่นเป็นซังหรือว่าที่อยู่ของ ปูปลา